รู้ตัวแล้ว ดาราชายขับรถชนสาวแขนหักที่แท้เป็นคนนี้ จากกรณี เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้า ออกมาแฉพฤติกรรมดาราชายคนหนึ่งขับรถชนผู้เสียหายจนแขนหักขอรับผิดชอบ บอกจ่ายไหวแค่หมื่นเดียว ตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่างพอผู้เสียหายโทรไปทางปลายสายเลยให้แอดไลน์คุย เบื้องต้นผู้บาดเจ็บมีพรบ มอเตอร์ไซค์คุ้มครองไม่เกิน สามหมื่น บาทและได้แสดงเอกสารการรักษาที่โรงพยาบาลออกให้ในแชทรวมถึงใบรับรองให้หยุดงาน เจ็ด วัน ทางปลายสายที่เป็นผู้หญิงได้พิมพ์แชทมาหาผู้เจ็บว่า เอาอย่างนี้ดีไหมพี่จะให้ค่าทำขวัญเรา เจ็ดพัน ค่าซ่อมรถ สามพัน คุณแม่ผู้บาดเจ็บจึงติดต่อไปหาคู่กรณีว่า เพิ่มให้น้องอีกไม่ได้หรอคะ น้องทั้งหยุดงานทั้งเจ็บปลายสายบอกไม่ได้ค่ะไหวแค่หมื่นเดียวคุณแม่เลยบอกว่างั้นคุณแม่ขออนุญาต นำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขับรถชน ดาราชายไปแจ้งความนะคะ แต่แม่ไม่ได้อัดเสียงไว้ ปลายสายตอบมาว่าค่ะ ได้ค่ะแจ้งเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่มาคุย หลังจากนั้นคุณแม่ได้ติดต่อไปหาผู้จัดการคุณผู้ชน ผู้จัดการตอบว่าดำน้ำอยู่ไม่ค่อยสะดวก บอกจะติดต่อกลับมาอีกทีแต่ยังไม่ได้ติดต่อมาเลย ยังไงดาราท่านนั้นช่วยติดต่อไปเคลียร์กับผู้เสียหายด้วยนะครับ แบบนี้ไม่น่ารักเลย งานนี้หมอของขวัญก็ได้คอมเมนต์แอบบอกใบ้ให้ชาวเน็ตทราบกันว่า คำใบ้ก็คือ อยากกินชานมไข่มุก ขณะที่ เฟซบุ๊ก หมายจับกับบรรจงได้โพสต์รูปภาพดาราชายท่านหนึ่ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า รู้จักไหมครับ เขาว่าเป็นดาราดัง พอดีผมไม่ได้ติดตามผลงานหล่อดีนะครับ เครดิตภาพจาก ไอ จี ขุนชานนท์สำหรับดาราหนุ่มคนนี้ก็คือ ขุนชานนท์อัครชาตะ ส่วนจะเป็นจริงตามที่ในข่าวนำเสนอไปหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดชี้แจงแล้วล่ะค่ะ